ต๋อนนี้น้ำก่ำลังมาแล้วเจ้า แต่สะพานเนี่ยตี้ข้ามไปอีกหมู่บ้านนึ่งก็ข้ามไปบ่ได้แล้วเจ้า เพราะว่าท่วมสะพานแล้วเจ้า อันนี้จะเป๋นน้ำแม่วังเนาะเจ้าเนาะ ก่ำลังมาเลยเจ้า เพราะสะพานนี่ปกตินี่หลายหมู่บ้านเปิ้นจะสัญจรสะพานกั๋นเนี่ยเจ้า ต๋อนนี้ก็ข้ามบ่ได้แล้วเจ้า น้ำมาอย่างนักเลยเจ้า ผ่อบ้านตี้อยู่ตางหน้าเนี่ยเจ้า ก็ท่วมเข้ามาแล้วเจ้า อันนี้น้ำก็ล้นขึ้นมานี่แล้วเจ้า ล้นขึ้นมาเถิงฝั่งเถิงตลิ่งนี่แล้วเจ้า นี่ก็เศษไม้ ก็มาปะตี้สะพานนี่นะเจ้า ไปบ่ได้แล้วเนาะเจ้าเนาะ ก็เลยต้องมาค้างเติงอยู่นี่เจ้า น้ำก็ล้นขึ้นตลิ่งมาแล้วเจ้า ขึ้นฝั่งมาแล้ว อันนี้เป๋นฮาวบันไดตี้จะลงไปแม่น้ำวังนะเจ้า แล้วต๋อนนี้น้ำมันล้นเอ่อขึ้นมาแล้วเจ้า ขึ้นมาอย่างนักแล้วเจ้า แถวท่วมสวนจาวบ้านเปิ้นนะเจ้า แล้วก็คนตี้อยู่ต่ำไปอีกหน้อยก็ท่วมหมดแล้วเจ้า บ้านจาวบ้านเปิ้นนะเจ้า แล้วก็เอาขนแมคโครขึ้นไปไว้บนก๋องทราย แล้วถ้าน้ำมานักอะ น้ำก็จะปั๊ดก๋องทรายไปแล้วเนาะ เจ้า
ทรายมันจะยกลง
แล้วก็แมคโครนี่ก็จะทรุดลงมาละ
ไปไหนก็ไปไม่ได้
เนี่ยเจ้า น้ำห้วยตังนั้นเลยเจ้า เปิ้นออกจากป่ามาเนาะเจ้าเนาะ อันนี้เจ้า
โอ้ ท่วมถึงรั้วเลย ท่วมถึงรั้ว
น้ำเริ่มมาแล้วเจ้า เริ่มไหลเข้าบ้านแล้วเจ้า นี่ก็เป๋นบ้าน จาวบ้านเปิ้นนะเจ้า แล้วก็นี่ก็เป๋นน้ำเจ้า เดี๋ยวอีกหน่อยก็คงจะขึ้นมาเถิงแล้วเจ้า ตรงนี้ก็เป๋น ตังหน้านี่ ตังหน้าตี้หันนี่เนี่ยเจ้า นี่ก็เป๋นสะพานข้ามไปสวนเปิ้นเนาะเจ้าเนาะ เจ้า มาอย่างนักเลยเจ้า นี่ก็จะเถิงบ้านหลังนี้แล้วเจ้าเนี่ย น้ำป่ากำลังมาเจ้า อ๋อ ดูน้ำห้วยน้ำอันนี้ ตางจะไปสวนเปิ้นนี่ไปบ่ได้แล้วเจ้า น้ำมานักขนาดเลย